ลุงเจอกันอีกแล้ว
ครับ
โอ้โหวันนี้ทำไมหอยเยอะจังอ่ะ
เยอะครับวันนี้ผมขายไม่ค่อยได้เลย
อีกแล้วเหรอ
ครับ
อืม
พอดูไอ้ขาย ข้างนอกกันนะเขาไล่ด้วย
ไล่ทำไมล่ะ
ก็เขาไม่ให้ขายเราต้องแอบขาย
เหรอ อืมวันนี้ช่วยลุงเท่าไหร่
ขายไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวบานแบะเลย
วันนี้วันนี้ช่วยลุงเท่าไหร่
ถุงเท่าไหร่คะ
อืม
ถุงละยี่สิบ
ครับ
คราวที่แล้วคราวที่แล้วซื้อห้าถุงโดนว่าด้วยลุง
ฮะ
โดนว่าด้วย
ใครว่า
ทำไมไม่ซื้อลุงให้หมดวะ
บอกว่าจะให้กูเหมาหมดครับเนี่ยก็กู้เป็นเศรษฐีร้อยล้านมึงดูที่นี่ในนี้ในกระมังเนี่ยเท่าไหร่นะ อันนี้ห้านี่
หมด
อ่า
หมดเนี่ยผมเอาเจ็ดร้อยนั้นน่ะ
ฮะ
หา
เจ็ดร้อยน่ะหมดนี่เลยนะ
เหรอ
ลุง
ถ้าเหมานะแต่แต่คนอื่นนะผมเอาพันกว่า
แบ่งบุญคนอื่นมั่ง
ฮะ
คนอื่นก็ยังว่าไม่ค่อยซื้อกันแล้ว
อ่า
วันนี้ วันนี้ผมขายอะไรก็ไม่ได้กินทั้งวันเลย
อ่า
อืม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 
อ๋อหมดนี่ลุงเอาเจ็ดร้อย
ครับ
ลุงกลับบ้านเลย
กลับเลย
ผมต่อร้อยหนึ่งได้ไหมหกร้อยได้ไหม หกร้อยกลับบ้านแล้วไหม
มัน ปล่อยมันหาไม่ได้ที่ว่าผมบอกว่าเจ็ดร้อยนี่นะ
แบ่งคนอื่นบุญได้บุญบ้าง
ฮะ
อืม
เพราะว่า ครับผมเช่าห้องเขาอยู่
เหรอ
แล้วก็เขาล็อกห้องมาสองวันแล้วผมนอนนอกไอ้นอกบ้านนะ
อ๋อถ้าเจ็ดร้อยไปช่วยผมปล่อยไหม
ก็ผมก็จะแบกไปส่ง
อ่า
อ่าเหมาเหมาลุงหมดนี่เลย
นี่เราก็จะเอาหอยไปปล่อย เอาหอยลุงมานะครับลุงเอาทั้งหมดเนี่ยปกติคนอื่นลุงบอกว่าให้พันหนึ่งนะเอาพันหนึ่งแต่ลุงลดให้เหลือเจ็ดร้อยให้ลุง
เออ เออ
ครับ
ไปเลยจ้านะ
ครับครับ
เดี๋ยวเราจะปล่อยหอยกันที่หน้าน้ำน่านหน้าวัดใหญ่เนาะ
ขอบคุณครับ
น่า
ใครที่มาเห็นคลิปนี้นะโมทนาสาธุใครที่มีความทุกข์ระทมข่มขืนนะครับก็ให้ไปกับแม่น้ำไปเลยจ้า
ตัวแทนเราปล่อยเลยครับ ปล่อยเลยเอฟ
ไปจ้า
ซี แม่แต๋วนะตอนปล่อยหอยขมนะ ขอให้มีชีวิตยืนยาว